สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ YouTube yty 1988 Gaming และสวัสดีแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ สรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าภายในสโมสรอาร์เซนอลจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง อัปเดตข่าวสารกันสักเล็กน้อยนะครับ มาเลยเว้ย นักเตะรายที่ 8 ประจำซัมเมอร์นี้ของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล Here we go จากฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าปืนปิดดีลคว้าอินคาเบ้เสริมเกมรับแล้วนะฮะ รู้สึกไม่ชินเลยนะครับกับอาร์เซนอลเนี่ยที่เสริมผู้เล่นเยอะแยะมากมายขนาดนี้ แล้วก็เป็นปีที่เสริมทัพได้อย่างรวดเร็วจริงๆนะครับ หลังจากที่อันเดรเบต้าเข้ามาสารงานต่อเอดูกัสปา เสริมทัพกันตั้งแต่ตลาดเปิดใหม่ๆเลยนะครับโหตื่นเต้นมากๆ ดีใจมากๆเลย ยังไงก็ยังรู้สึกว่าไม่ชินกับอาร์เซนอลจริงนะครับในฤดูกาลนี้ก่อนหน้านี้ครับในยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ยุคของผู้อำนวยการกีฬาคนเก่าๆนะครับกว่าจะซื้อตัวกว่าจะได้นักเตะแต่ละรายมาเนี่ยโอ้โห ลุ้นกัน F5 กันรัวๆก็ยังไม่ได้จริงๆนะครับกว่าจะได้มาแต่ละคนลุ้นกันนาทีสุดท้ายของตลาดซื้อขายแทบจะปิดตัวเลยสำหรับข่าวแรกของวันนี้นะครับก็รู้ๆกันแล้วนะครับว่าปืนอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงคว้าตัวอินคาเบ้กองหลังทีมชาติเอกวาดอร์จากห้างยาไบโรเทนได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอินคาเบ้ตกเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลในช่วงท้ายตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้และในสุดก็ได้บทสรุปสักทีนะครับนั่นคือการเซ็นสัญญายืมตัวพ่วงกับออปชั่นซื้อขาดเอาไว้ที่52 ล้านยูโรขณะที่ทางเลเวอร์คูเซ่นใส่เงื่อนไขส่วนแบ่ง 10% สำหรับการขายต่อในอนาคต แต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนเงื่อนไขการซื้อขาดเนี่ยฟลอเรนเพเทนเบิร์กนักข่าวสายข่าวจากสกายเยอรมนีนะครับรายงานบอกว่าเป็นการบังคับซื้อขาดเอาไว้ด้วยนะในช่วงซัมเมอร์หน้า ขณะที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็ระบุบอกว่าดีลนี้อาร์เซนอลต้องจ่ายค่ายืมตัว 6 ล้านยูโรไปก่อนและในปีหน้าก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก 46 ล้านยูโรนะครับอินคาเป้ที่ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันไปได้แล้วก่อนหน้านี้เตรียมที่จะเดินทางจากเยอรมนีมายังอังกฤษในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็จะเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการพร้อมกับมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปด้วยเลยนะครับโดยจะเป็นการเติมขุมกำลังให้กับทีมของมิเกล อาร์เตต้าที่กำลังมองหาแนวรับฝั่งซ้าย เพื่อให้ทีมเขานั้นยังคงมีความแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นการยืดหยุ่นในแท็กติกนะครับ นักเตะเล่นได้ทั้งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย แล้วก็รวมถึงแบ็กซ้ายด้วย การมาของอิงคาปิเอเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักเตะใหม่รายที่ 8 ประจำซัมเมอร์นี้ของอาร์เซนอลแล้วก็เป็นการเปิดทางให้กับทางยาคูบ คิวออเซนเตอร์แบ็กชาวโปแลนด์ที่เล่นในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยย้ายร่วมทีม FC Porto ด้วยมูลค่ารวมนะครับอยู่ที่ 27 ล้านยูโร รวมกับโบนัส add-on ตามผลงานของเขา เนื่องจากทาง QPR เนี่ยเขาก็เป็นนักเตะที่ดีอยู่แล้วนะครับ เมื่อเขามีโอกาสได้ลงเล่น ถึงแม้จะเล่นในฐานะตัวสำรองเขาก็ลงมาพร้อมกับแสดงศักยภาพฝีเท้าของเขา ที่ไม่เป็นรองทางกาเบรียล มากัลเญสหรือก็วิลเลียมซาลิบาเลย แต่ว่า 2 ปราการหลังตัวแกร่งที่เป็นตัวจริงของอาร์เซนอลเนี่ยทำได้ดีกว่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอให้ทาง QPR โชคดีกับสโมสรใหม่ แล้วก็เตรียมยินดีต้อนรับอิงคาปิเอว่าที่แข้งใหม่ของอาร์เซนอลนะครับ ก็ขอให้เขาเข้ามาแล้วก็มีผลงานที่ปังๆกับทางอาร์เซนอลช่วยกันพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้นะครับ สำหรับข่าวต่อมานะครับมักเซยเร่งเจรจาคว้าซินเชนโก้ก่อนตลาดปิด โอลิมปิกมักเซยทีมดังจากลีกเอิงในฝรั่งเศสก็กำลังดำเนินการในการเจรจาที่จะคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้จากอาร์เซนอลเข้ามาร่วมทีมแบบถาวรก่อนที่ตลาดซื้อขายประจำซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงนะครับ มีรายงานจากสื่ออย่าง The Atlantic เปิดเผยออกมาว่าทางมักเซยเนี่ยที่มีโรเบโต เดอเชบี้คุมทีมอยู่ในตอนนี้ ซึ่งเขาก็เป็นอดีตกุนซือของไบรตันนะครับที่ก็คุ้นเคยดีกับทางซินเชนโก้แล้วก็น่าจะรู้ถึงความเก่งกาจของทางซินเชนโก้อยู่แล้วนะครับ เรียกว่าโรเบโต เดอเชบี้เนี่ยต้องการที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเขาเอาไว้สู้ศึกในฤดูกาลใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะเปิดโต๊ะเจรจากับอาร์เซนอลเพื่อคว้าดาวเตะสารพัดประโยชน์ในวัย 28 ปีรายนี้ ซึ่งทางซินเชนโก้เนี่ยก็เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็มิดฟิลด์นะครับ ซินเชนโก้ยังเหลือสัญญากับอาร์เซนอล1 ปีด้วยกัน แล้วก็ยังไม่ได้ลงสนามเลยในฤดูกาลนี้ หลังจากที่ซีซั่นก่อนก็ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 15 นัดเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ปัญหาใหญ่ในดีลนี้เลย นั่นก็อยู่ที่ค่าตัวของทางซินเชนโก้ซึ่งอาจเกินกำลังของทางมักเซในการที่จะรับภาระตรงนี้ได้นะครับซินเชนโก้ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับอาร์เซนอลเมื่อปี 2022 มาพร้อมกับค่าตัว 32 ล้านปอนด์และเขาเนี่ยก็เป็นตัวเลือกลำดับแรกเลยของมิเกล อาร์เตต้าในตำแหน่งแบ็กซ้าย โดยลงเล่นไปมากกว่า 30 นัดต่อฤดูกาลในช่วง 2 ฤดูกาลแรกที่เขาอยู่กับสโมสรนะครับ แต่ในช่วงหลังมาเนี่ยบทบาทของทางซินเชนโก้ก็เริ่มลดน้อยลงนะครับ แล้วเขาก็ดูเหมือนจะเป็นบ่อน้ำมันด้วยในระยะหลังๆ บวกกับอาร์เซนอลก็มีดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างไมล์ ลุยสเกลี่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ แล้วก็ยังนำเข้าริคาโด คาราฟิลี่เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ยังมียูเลียนทิมเบอร์ที่เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้ดีนะครับ แล้วก็กลายเป็นตัวเลือกที่ได้รับไว้วางใจมากกว่าซินเชนโก้ในระบบของมิเกล อาร์เตต้า ทั้งนี้ทางซินเชนโก้เนี่ยเล่นให้กับปืนใหญ่ไปเพียง 23 นัดรวมทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับสำหรับซินเชนโก้ถ้าวันหนึ่งต้องแยกทางกับอาร์เซนอลเพราะเขาก็เป็นนักเตะที่มากไปด้วยคุณภาพทั้งในเรื่องฝีเท้าแล้วก็ประสบการณ์ทั้งในระดับสโมสรที่กวาดแชมป์มากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็คุณภาพฝีเท้าในระดับทีมชาติ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับในเมื่อมิเกล อาร์เตต้าไม่ได้ใช้งานซินเชนโก้ก็ควรที่จะปล่อยเขาให้ออกไปลงเล่นมากกว่าที่จะมาเป็นตัวสำรอง สุดท้ายนะครับผมก็เชื่อว่าทางซินเชนโก้ก็น่าจะได้ย้ายออกไปเล่นกับทางมักเซยก็ขอให้เขาโชคดีมีความสุขกับสโมสรใหม่ที่เขาจะลงเล่นก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จเหมือนอยู่กับอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Your stories they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.